ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันอีกครั้งครับชมการแข่งขันรายการมวย หกสิบสาม พรรษามหาวชิราลงกรณ์ครับจากการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ครับร่วมกับบริษัท Galaxy Boxing Promotion มาถึงมวยคู่สำคัญกันแล้วครับนี่เป็นคู่เอกนำรายการซึ่งเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ PABA ในรุ่น Super Flyweight ครับพิกัดน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็งที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
ครับผม
ก็หลังจากที่พระพิรุณประทานพรมาแล้วตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ
ครับ
มาดูป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสมาคมมวย PABA Chatpetch Sithmorseng ครับจากประเทศไทยสู้กับนักมวยฟิลิปปินส์บิมโบครับคุณสุเดชมีประวัติคร่าวๆเชิญครับ
ครับผม ฉัตรเพชรนี่ก็มวยไทยนี่เขาทรายน้อยกอกันแตงนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็นี่ถือว่าเป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่สามแล้วนะครับเจอกับบิมโบนาซินาเลสนะครับ
ครับ เป็นนักชกปริญญาอีกคนหนึ่งครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว
ครับ
นิมโบนาซินาเรสมวยขวาจากฟิลิปปินส์ครับเป็นมวย สไตล์ fighter ครับปล่อยน้ำหนักขึ้นมาครับเดิมชกในพิกัดฟลายเวทนะครับมวยคู่นี้
อ้าว ลื่นเลยนะครับ
ต้องระวังครับต้องติด
ครับ
ขอบคุณ
ติดดิสเบรกให้ด้วยครับเพราะว่าพื้นเวทีนั้นยังชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ
ครับ เพิ่ง อาจจะยังหมาดๆอยู่ก็แม้ฝนฝนจะหยุดตกไปแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าบนเวทีก็อาจจะยังมีบางพื้นที่ที่ยังลื่นอยู่นะครับก็
อ่ะ ครับ
ครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับต้องขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับ เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัมนะครับวันนี้คุณเรืองยศลิจีนตัวแทนจากกระทิงแดงก็มาด้วยนะครับบริษัทแสงสุริยะฉัตรสองศูนย์สองจำกัดครับผลิตภัณฑ์ตราหมอเสงบริษัทสยามโยโกะจำกัดโดยคุณอนันต์เดชอนันตชาตินะครับวันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองเลยนานๆจะเห็นทีนะครับ เรามาถึงบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นซิ่วจำกัดทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีใช้กรรมการชูชาติเก้ากิจนะครับบนเวที
ครับอาชีพยังมีเหมือนเดิมครับนารกชนินเลื่อนเริงจากตำบลบางปลาครับอาชีพมาให้
ครับ
สามพัน บาทรวมทั้ง เฮียเต่าจากเสือสิบเอ็ดตัวครับก็ยังอาชีพให้เหมือนเดิมครับ
ครับ ครับบนเวทียกแรกครับก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาโอ้ยฮุกซ้ายลูกนี้สวยครับทางฉัตรเพชร ดูใหญ่กว่านิดนึงครับทางฉัตรเพชรครับแชมป์ชาวไทย
ครับอืมบิมโบเจอซ้ายเข้าไปนี่ ดูเหมือนว่าจะ พังงะนะครับรู้รสชาติเหมือนกันครับ
ครับ
อย่านำไปเรื่อยๆครับ
ฝนจะตกฟ้าจะร้องแฟนมวยก็ไม่หนีไปไหนนะครับ คนไทยมวยไทยนั้นอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับดูครับนี่ก็เติบโตมาจากมวยไทยนะครับทางด้านของฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็ง
ครับพยายามใช้ฮุก
อาวุธหนักแรงทุกเม็ด หลังมุมแดงนั้นมีเด่นเก้าแสนกระทิงแดงยิมครับอดีตแชมเปี้ยนโลกสมาคมมวยโลกนักชกจากแดนสตอร์นะครับเป็นกลุ่มสตาฟเทรนเนอร์ไปแล้วครับตอนนี้
ครับ วันนี้ผู้ให้การสนับสนุนมากันเยอะครับมากันหลายคน คุณประสิทธิ์อัครประชาครับซึ่งเป็น จากห้างขายยาตราไปห่อแล้วก็เป็นรองประธานมูลที่ห้าธันวามหาราชด้วยนะครับวันนี้ก็เดินทางมาชมการแข่งขันด้วยมาร่วมให้กำลังใจนักมวยไทยด้วยกันแหละครับ
แม่ คู่เอกนำรายการใส่นวมทวินของคุณณรงค์นี่สวยงามเลยครับ เหลืองตัดกับแถบแดงสีสันสวยงามดูครับเปิดเกมนะครับทางด้านฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็งต้องระวังให้ดีครับทิมโบจากฟิลิปปินส์ มีขวาคอยเคาะหนักๆแรงๆนะครับ
พยายามจะมูฟเข้าหานะครับโยกเข้าไปครับหนึ่งสองยาวๆครับฉัตรเพชรต่อได้สวยครับยกแรก
อืมเข้าในต้องระวังครับนิมโบชิงผวาเข้ากอดไว้ก่อนเลยครับ วันนี้การออกหมัดการ footwork อาจจะมีน้อยไปนิดนึงครับเพราะว่าอุปสรรคทางด้านของพื้นเวทีค่อนข้างจะลื่น
ขยับหาช้าๆครับทางฉัตรเพชรครับ
พูดง่ายๆหลักฐานต้องมั่นคงนะครับบนเวทีเอาเดี๋ยวกลับมาครับพักชมโฆษณาสวยๆสักครู่ครับ
หมดยกแรกครับ
กลับมาดูไฮไลท์ยกแรกที่ผ่านมาครับตบซ้ายแล้วก็ยิงขวาครับทางด้านของฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็ง โดนกลับไปหลายชุดนะครับบิมโบจากฟิลิปปินส์ นี่ครับผู้ให้การสนับสนุนหลักเครื่องดื่มกระทิงแดง คุณชูโอ้ยออกมาลื่นครับ <laughs> ต้องระวังครับ
ยิ้มเขินๆครับฉัตรเพชร
ต้องระวังนะครับ
ผ่านยกแรกถือว่าทำได้ดีครับเริ่มต้นได้ดีก่อนครับฉัตรเพชรก็ขอบคุณไปยังบริษัทฟอร์ดเซลประเทศไทยจำกัดครับรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับรวมทั้งกอแก้วนาโนครับกรดอะมิโนแล้วก็ไทยเฮารังนกไทยโดยคุณสุเทพเย็นสุขไทยเฮาน้ำผึ้งที่หาดใหญ่ด้วยนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทแคทเทเลวิชั่นจำกัดโดยคุณพงษ์พัฒน์แก้วสีทองธาดาเครื่องดื่มเกลือแร่ซินยีแล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีครับชามวยไลฟ์ครับชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีรวมทั้งกาแฟวีเซียกาแฟดีมีสุขภาพครับ
อ่ะคุณสมชายมานะวิทยาการครับโมโกะคุณอมรินทร์มาแจ้งแล้วครับอีก สามพัน บาทครับยาดมเชงเชง นับน็อกรับรางวัลพิเศษรวมถึงนายห้างเชือก
อ้าว
โอ้ย
อ้าวเสือสิบเอ็ดตัวด้วยครับ
ตัดฮุกซ้ายเข้าไปครับโดนฮุกซ้ายครับ
ล่วงลงไปแล้วครับ จุกเลยครับ
อืมยังไหวครับพยักหน้าสู้ต่อครับ บิมโบ
ต้องถึงแปดก่อนครับชูชาติเก้ากิจนับถึงแปดแล้วครับคุณกิติพงศ์
อ่าครับ
ครับ
ยังมีเวลาพอแล้วครับจะไปเด็ดศึกได้หรือเปล่าครับทางฉัตรเพชร
แม่ พยายามจะเร่งเกมให้เร็วขึ้นเลยครับฉัตรเพชร
ทางบิมโบพยายามจะแลกด้วยครับ
ล็อกไว้ก่อนเลยครับกอดไว้แน่นๆอากาศหนาวๆอ้าวครับสวนตูมเข้าไปครับโดนนะครับฉัตรเพชร
ครับ
อย่าต่อยเพลินครับต่อยเพลินจะสวนได้ครับแต่วันนี้ดูฉัตรเพชรดูจะมีความมุ่งมั่นและมีความมั่นใจมากขึ้นครับหลังจากที่ได้นับไปแล้ว
พยายามจะกอดครับ แม่ทางบิมโบนี่เข้าลัดเอวเลยนะครับ
เป็นมวยที่ออกหมัดเร็วใช้ได้ครับบิมโบ
ต้องระวังนะครับเข้าหลวมๆนี่ไม่ได้ครับโอกาสพลาดค่อนข้างจะนี่ครับดูครับจังหวะถอยหลัง
นี่ครับแม่
แม่
ก้มต่ำลัดเอว
ก็ เก๋าพอสมควรครับจังหวะที่เขาลื่นครับพอดีก็ผวาเข้ากอดเลยครับแล้วฉัตรเพชรมาตัดลำตัวครับ
อืมลำตัวล้วนๆครับ
ชุดนี้จัดหนักเลยนะครับ สีข้างชายโครงโดนเข้าไป
นี่ครับพยายามจะอาศัยจังหวะก้มต่ำนะครับแต่ฉัตรเพชรนี่จังหวะต่อยวืดนี่ต้องระวังครับเขาดักจังหวะสวนอยู่
โอ้
นี่ครับอาศัยการก้มต่ำครับ เอาตัวรอดไปได้ครั้งหนึ่ง
ในอดีตการที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็เคยใช้แข่งขันมวยไทยมาหลายสิบปีนะครับคุณกิติพงศ์ลักษณะอย่างโอ้
ครับ ขวาหมัดนี้สวยครับเต็มเต็มเลยครับ
จังหวะ
ไม่
นับ
บวก
น่ารอดแล้ว
ที่สองจะลุกหรือเปล่า
โอ้โหมุมนี้สวยมากครับ เอส ดี ยี่สิบแปดช่องสามไหวหรือเปล่าครับ นับที่สองแล้วนะครับนับแปดเอาครับยัง
เอายัง ยังสู้ยัง
ยัง
ไหวครับ
สู้
สู้ครับยังสู้
โอ้โหบวกเข้าไปเต็มโคม
หมด
แม่
เลยครับโอ้
ยกพอดีโอ้โห
ระฆังช่วยแล้วครับ
อ่ะพักสักครู่ครับ อ่ะไปดูช็อตเด็ดยกที่ผ่านมาครับจังหวะสวนกันพอดีครับ โดนไปหนึ่งนับนะครับนี่เป็นนับแรกครับ
นับแรกเป็นฮุกซ้าย
แล้วเดี๋ยวดูนับที่สองครับ นี่ครับนับแรกนะครับนี่ยังเป็นนับแรกเดี๋ยวดูนับสองครับจังหวะบวกกัน แม่เต็มกรามพอดีครับ นี่ครับช็อตนี้ครับโอ้โหหงายท้องพึ่งเลยครับ
เดินทางมาถึงยกที่สามครับขอบคุณไปยังเครื่องดื่มกระทิงแดงเครื่องดื่มกระแลสปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัมบริษัทตาหมอเสงบริษัทสยามโยโกะจำกัดครับรวมไปถึงร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณพันธิชั้นสามงามวงวานครับโดยคุณชัยโรจน์เรืองกาญจนศิลาโรจน์แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้ามิซูซิต้าครับซึ่งมามอบหม้อหุงข้าวและกระติกน้ำร้อนให้กับ
โอ
โอ้โห
นักมวยด้วยนะครั้บโอ้ยโดนอีกแล้วครับ
ยไม่ไหวแล้วครับ
ลำตัวครับลูกนี้
แม่ ซ้ายตัดชายโครงเข้าไปครับสุดจะทนแล้วครับ
อือหือ
ไม่ไหวครับกรรมการชูชาติก้าวกิจเห็นอาการแล้วโบกมือลาเลยครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์แล้วก็มอบรางวัลให้กับฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็งพักแป๊บเดียวครับ เอากลับมาดูว่าฉัตรเพชรนั้นเช็คบินอย่างไรครับนับน็อกเกิดยังไงครับดูครับนี่ครับซ้ายตบและขวาทิ่ม หมัดค่อนข้างจะรุนแรงครับฉัตรเพชรศิษย์หมอเสง นักมวยไทยก็ประเภทร้อยระบาดตีลังกาเหมือนกันครับอย่างนี้ ดูครับดูมุมสวยๆนะครับ เอส ดี ยี่สิบแปดช่องสามนี่จังหวะตัวเองเสียหลักครับลื่น ยี่สิบเก้าไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผลงาน Galaxy ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับมุมสวยๆนะครับเคาะสองทีสามทีครับสุดจะทน แล้วดูครับจังหวะเร่งสปีดหมัด พยายามจะสวนคืนครับทิมโบแต่ว่าดูชุดนี้ครับโอ้โหหนักจริงๆครับ นี่ครับเล่นล่างแล้วขึ้นบนครับนี่จังหวะบวกกันครับ โดนนับที่สองนี่ครับอีกมุมหนึ่ง แล้วดูจุดอวสานนะครับ ของทิมโบจากฟิลิปปินส์ครับมาเป็นชุดเลยครับ ไม่ไหวครับ ไปพบคุณสมิงขาวบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ต้องยอมรับว่าฉัตรเพชร ศิษย์หมอเส็งนะครับหนักจริงๆเลยทีเดียวเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ ฟลายฟลายเวทนะครับไว้ได้แบบงดงามนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่แหละครับในนามของ พี เอ บี เอ นะครับสมาคมมวยโลกรับรองเลยทีเดียวซ้ายนับขวาน็อกนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ประธานหน่วยการนะครับ ท่านอดีตสสอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับนายสุรเดชยะสวัสดิ์แล้วก็อดีตสสอดีตสวนะครับนายแพทย์ประสิทธิ์วิทูพิทูลกิจจานะครับแล้วก็ประธานจัดวันนี้ประธานบริษัทแคทเทเลวิชั่นจำกัดนายพงษ์พัฒน์แก้วศรีทองธาดานะครับวันนี้ให้เกียรติแล้วก็ในห้างตีนะครับ รองประธานมูลนิธิห้าธันวามหาราชในนามของยาคมเมตราใบห่อวันนี้มาเองเลยไม่ได้ให้ลูกชายมานี่นะครับนี่หนักแน่นมากเลยใน